ก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับผมกับรายการ Education เช่นเคยนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกม Minecraft และวันนี้เราก็อยู่กันที่แบบ Skyblock เช่นเคยนะครับผมอ่ะห้าวันนี้นะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดในแบบ Skyblock กันอีกแล้วนะครับผมอ่าฮ่า มีอ่าฮ่าด้วยนะฮะเท่ดีมันเป็นสำเนียง นะครับผมอ่า อ่านี่ก็เพิ่งจะมาเพิ่งจะ ไปดูแก้ไปดูไปยื่นคำร้องขอแก้ศูนย์นะมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมมาถึงก็คิดถึงนะตู้เครื่องเกมมากเลยนะครับผมก็เลยต้องมานั่งเล่นอย่างเงี้ยนะฮะ ไปแก้ศูนย์มานะลงก็ติดหนึ่งวิชาก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะเป็นวิชาที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเกลียดนะ อ่านะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดก็ต้องไปแก้อีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ต้อง วันนี้ก็อืมไปยื่นคำร้องขอ ก็มันก็ยังดีอ่ะติดวิชาเดียว นะ <laughs> ผลออกมานะครับผมคิดผมคาดว่าจะต้องให้คุณต้ามันต้องติดนะแต่เสือกไม่ติด <coughs> ก็ติดคนเดียว <coughs> โอ้จะร้อง <coughs> นะคุณต้ามันไม่ติดนะมันเก่งเออฉลาด ไม่ตัด <coughs> โอเค เย่ ทีนี้นะครับผม วันนี้ก็ ลวกๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราจะเล่นกันแบบเร่งรีบสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งอย่างมันเช้าอยู่นะผมเพราะฉะนั้นมันอาจจะมี ต้นตีนไหลเข้ามาก็ได้ข้าวข้าวเที่ยงก็ยังไม่กินนะพอกลับมาจากโรงเรียนนี่ก็แวะซื้อขนมมาแล้วก็กินเลยนะอ้าว ไม่บอกอ่ะขนมเลย อืม <laughs> อร่อย อืมอิจฉาสิมึงอืม ฟังเลย ที่จะรีบๆเล่นนี่ก็คือเพื่อที่เราไปกินชูชินะฮะหิวมากๆเลยซื้อมา หิว แล้วไม่ได้กิน มาเรียงแล้ว ไม่ได้กินเช้าเช้ากินแบบลวกๆไป ไวๆมันไม่ทันใจวัยรุ่นนะ เดี๋ยวขอกินน้ำสักครู่นะ อ่ะโอเคนะครับผม เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ช่วงนี้ นะครับ ก็ หลายท่านคงน่าจะสอบกันเสร็จแล้วนะนะฮะผมว่าคงไม่มีโรงเรียนที่ไหนที่ ยังสอบไม่เสร็จทีหรอกนะเดา เดานะฮะ คงน่าจะสอบกันเสร็จหมดแล้วนะแต่ทุกคนทุกคน อืม เพราะว่า อะไร พี่เบิร์ดมาจากไหนนะฮะ วันนี้มันก็วันที่สิบสองแล้วนะครับสิบสองเดือนมีนาคมอืม อันดับคนที่ติดศูนย์นะครับเออสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปดูศูนย์นะครับผมก็แนะนำให้นะครับว่าขอขอขออวยพรให้นะครับว่าอย่าติดนะผมอืมนะเราเป็นเด็กดีนะอวยพรให้ทุกท่านนะครับผม เออขอให้ไม่ติดนะฮะถ้าติดก็ขอให้ชิบหายนะเอออะไรทำนองนี้นะฮะ อืมเก็บไปเรื่อย ก็ที่รีบที่รีบมาเล่นสกายบล็อกนี้เพราะว่า อืม อยากเคลียร์ให้มันจบนะฮะ achievement ก็เดี๋ยวผมจะลองไปศึกษาดูแล้วกันเพราะขี้เกียจแปลด้วยไม่ใช่อะไรนะฮะ ผมอาจจะไม่เคลียร์ achievement ก็ได้ใครจะไปรู้เดี๋ยวขอลองดูหน่อยดิ ไม่ใช่มือเลยสัตว์ เออ ชิบหายละกดไงวะ กำ ไม่ใช่มือเหมือนกันนะเฮีย อ๋อนี่นี่ดูแมปแล้วเนี่ยเอง โอ้ขี้เหนียวขี้เหนียวแมปมากเลยนะไปดูเนี่ย <laughs> ความสำเร็จ ผมว่าไม่น่าจะอยู่ที่ความสำเร็จนะ อืมเดาเอา นี่ก็ไป Ender Dragon ไม่เกี่ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไปศึกษา achievement แล้วกันนะจบคลิปนี้ คลิปหน้าจะได้มาเคลียร์ achievement กันนะ อืม <coughs> เอากัน หักพอดี <coughs> ได้ นะครับ ก็รู้สึกเหมือนผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างใต้แล้วนะครับผมอ่าสำหรับคนที่อยากเล่นนะอยากได้อยากโดนนะเออ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วนะครับ ก็ถ้าจะเล่นก็มาเล่นกันนะครับอืม ผมว่าเซิร์ฟ เอ็ม ซี World เนี่ยแล้วก็นะฮะ อ่าจะพยายามที่จะหาเวลา ว่ามารีวิวเซิร์ฟนะเพราะว่าน้องอาร์มไม่อยู่มันยังเป็นฮามาชิอยู่นะไม่ไม่มีปัญญาไม่มีตังค์เปิด co-op กันนะก็เลยแบบเออฮามาชิไปก็แล้วกันนะ ก็จะเอาแบบ no ฮามาชินะถ้าถ้า ถ้าทำได้จริงๆก็อยากจะเอาแบบ no ฮามาชินะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันอาจจะไม่รู้นะว่า เซิร์ฟเปิดยังวะ กูยังไม่เปิดวะเออ งั้นแล้วหรือเขาขอขอนะ แสบปากจัด คอมนี่ก็เจ๊งกระโบงไปหมดนะต้องแค่ในโน้ตบุ๊กนะก็ได้บอกไปแล้วนะว่า ร้านที่นั้นกะมากเลยเนี่ย สักวันหนึ่งกูจะเปิดร้านคอมแล้วก็ซ่อมคอมนะ แล้วกูจะทำให้กากๆเหมือนร้านนั้นนะ หลอกแดกครับ หลอกแดกแบบเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะฮะเออ จืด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  อืม part แรกเพิ่งจะออกไปนะออกไป ก็ประมาณสิบเอ็ดแล้วเออยังไม่ค่อยมีคนดูหรอกสิบเอ็ดเพราะว่า เนื่องจากรีบนะก็มานั่ง cast ประมาณแปดโมงนะผมอืม มันก็เลยนานเกิน <laughs> เร็วเกินไป ไปวะ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละอืม อ๋อ Skyblock นะสำหรับบางคนนะที่อาจจะเล่นจริงๆนะที่อาจจะเขียนเองนะครับผม มันอาจจะขึ้นมา Skyblock ก็จริงนะแต่มัน มันไม่ใช่นะมันจะเขียนว่า Skyblock แต่ไม่มีเวอร์ชันที่อะไรเลยนะ คือมันคล้ายๆว่าเป็นตัวปลอมนะ เออที่ผมตอนนั้นผมไปหานะคือเอออยากจะ cast มากเลย Skyblock นะแล้วก็เจอเออข้างล่างข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นพื้นหญ้าเลยฮะ เออเป็นหญ้า เอ้ากำแล้วทำไม Skyblock ถึงเป็นอย่างนั้นก็เออก็งงๆนะก็ดูไปดูมาเอาตัวปลอม <laughs> ก็เลยต้อง โหลดใหม่นะฮะเอ้าเราได้ต้นอ่อนมาแล้วเหรอ กำลืมดูต้นไม้โอ้ ตายไม่ได้นะบอกคติประจำใจของเราคือการไม่ตายนะยิ่งไม่มีวันยิ่งเราไม่ตายเนี่ยมันจะยิ่งดีมากเลยนะผมเออ ว่าผมจะปลูกต้นไม้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ข้างบ้าน ยื่นยื่นออกมาหน่อยแล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน จุด จุดอ่ะ งั้นก็กลัวโดนลาวากันนะไม่ใช่ไรเออ โดนไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ วางของตายหนึ่งนะจ๊ะ ไปปลูกกระบองเพชร จ้ะเออ กระบองเพชรเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องวางบล็อก ให้มันต่อกันก็ได้นะคือวางนี้ปุ๊บ อย่า อย่าอย่าอย่ากำวางไม่ได้ เออวางไงวะเนี่ย <coughs> ไม่รู้ดิ มันวางไม่ได้ว่ะกระบองเพชรแปลก เดี๋ยวลองดูดิ พยายามนะที่จะศึกษาเกี่ยวกับกระบองเพชรนะ กระบองเพชร อืมเราลองปูทรายให้มากๆดูปูทรายนะอ๋อ ต้องทรายมากๆนะถึงจะได้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ต้องรออ๋อ <laughs> เราต้องรอนะจะให้มันโตเองได้นะครับผมก็คือเมื่อกี้ผมวางตรงเนี้ยแล้วมันนำไปติดกับตรงนี้นะครับเพราะมันก็เลยไม่ได้นะ ติดตรงนี้ก็ไม่ได้นะเราสามารถวางได้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะเพื่อที่จะไม่ติดกันนะอ่ะถ้าติดกันสมมติอ่ะผมวางบล็อกนี้ อืมกระบองเพชรก็จะหายไปทันทีทันใดเลยนะผมเออนะลืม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 ไม่ใช่อะไรลืมลืม <laughs> ถูกไว้ ขุด ออก ไม้ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกมาขนาดนี้เข้าไปทำต้นตีนแล้ว นะ ไม้กูเอาไว้ทำคราฟ ที เอ็น ที เอาไว้บึ้มเกาะเล่นนะ ก็เหี้ยแล้วครับ เออผมอยากยังอยากรู้อยู่เลยนะว่าหิน obsidian ถ้าเขาไม่ออก <coughs> ขอไปครับ ถ้าเขาให้หิน obsidian มาครับเราไม่สามารถ craft ไฟแช็กได้นะเพราะว่าเราไม่มี อืมไม่มีตัวแกนเหล็กไฟนะ มันก็เลยไม่สามารถ craft เออ ไอ้นั่นอ่ะได้เออ ไอ้นั่นนั่นแหละ มันเลยไม่สามารถ craft ได้นะมัน craft ไม่ได้แต่แล้วเราจะทำยังไงนั่นแหละคือปัญหา ทีนี้แสดงว่ามันน่าจะมีเกาะเนี่ยไม่ใช่เกาะที่เกาะสองเกาะนี้มันต้องมีหลายเกาะครับผมจะคลิปนี้อาจจะจบก็ที่จนกว่าเราจะเจออีกเกาะหนึ่งนะผมอืม ความพยายามสูงนะการเล่นเกมนี้เล่นไปเรื่อยๆครับเรา เออไม่จำเป็นต้องใจร้อนอะไรนะเล่นไปเรื่อยๆก็อืม เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะเล่นไปก็เออก็พูดพร่ำทำเพลงอะไรอะไรทำนองนี้นะ โดยเวอร์ชันของผมนี่ก็จะเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนนะ อืมมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็หมดกับการ์ตูนหมดนะ ทีนี้ก็จะปิดเทอมมันสักที ก็จะได้ อาจจะได้อยู่บ้าน เดี๋ยวจะไปแก้ศูนย์แม่งให้หมดเลยเออ กูไม่อยากติดศูนย์ จริงๆนะไม่มีใครที่อยากคิดจะติดศูนย์น่ะติดศูนย์มันไม่ใช่ดีนะมันไม่ใช่ว่าจะดีที่อะไรเลยนะคือที่ <laughs> ที่ ทำไมมึงอยากติดศูนย์อยากอยากเจอโรงเรียนมึงหรือไงฮะ กูเห็นแล้ววันเรียนละหนีกันจังเลยวันนี้ได้ไม่มากันจังเลยเออไม่เข้าใจ <laughs> บางโรงเรียนอาจารย์ดีนี่ก็ดีไปนะแต่บางโรงเรียนอาจารย์นี่ มันก็มันก็มันก็ชิบหายไปนะ เห็นไหมเนี่ย อ่า โอ้ยชึบโอ้ยเกือบ คำเวนจริง อีกอย่าง เด็ดได้เหมือนกันนะอืม มันต้องการบล็อกนะเพราะว่าจะเป็นเข็มนะนะก็ เมื่อกี้เราก็เออคลิปที่แล้วเราก็ได้ทำงานปิดเข็มมาไปแล้วนะเพราะรำคาญนะ ไม่ค่อยชอบอ่ะนะ เป็นอะไรที่กูเกลียดมากเลยเพราะเมืองไทยมันไม่มีกูเลยเกลียด เออในเกมนี้โอ้โหเป็นเป็นที่อะไรที่เหี้ยมากเลยนะถ้าเล่น <laughs> ยิ่งหิมะในเกมเนี่ยเออ <laughs> อ๋อนะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมโคตรเสียใจเลยนะสำหรับของเกม นี่อ่ะกับ เกมเอ้ยตู้คอมเออตู้เสียรวดเดียวสามตู้นะ <laughs> ถ่ายรูป กูโคตรเสียใจเลยที่เสียใจเนี่ยคือกูแคสเกม Limbo ไปแล้วนะ Limbo ถ้าถามว่ามันคือเกมอะไรครับมันจะเป็นเกมเออเด็กชายตาขาวนะถ้าใครใครดู เออใครเคยเล่นนะก็จะรู้นะเออ มันเป็นเกมที่เหี้ยที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะเป็นเกมที่ต้องตามหาน้องสาวนะ คือ ถ้าหากว่า Windows มัน error ใช่ไหมครับข้อมูลของคอมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะเด็กไปด้วยเลยนะเพราะฉะนั้น ชิบหายแล้วไฟวิน Limbo กูเพิ่งจะ cast ไปแล้วกูก็รู้สึกเหมือนคลิปนั้นนี่กูผมตัดต่ออย่างดีฮะคือมันมีส่วนที่ผิดพลาดเออพยายามที่จะตัดต่อตัดต่อไว้โคตรดีอ่ะ จบกันเลยครับจบกันที่แค่ <laughs> จะร้อง <laughs> จบกันกับอีแค่ที่ว่า ไอเนี่ย ไอตู้เสีย ไฟมันก็เลยเดสไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เป็นผลเสียของเราไปนะคล้ายๆเป็นปมด้อยของผมนะก็จะไปซื้อคอมใหม่นะถ้าสมมติมีตังค์เออ จะจะพยายามนะซื้อคอมใหม่เพราะคอมใหม่ ต้องการอยากได้อยากโดน เย่ผมคิดว่าแค่นี้ผมว่าผมพอแล้วแหละโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ หินนี่ผมไม่ค่อยใช้ในปริมาณมากนะ ไอ้เหี้ยมันกล่องลอยฟ้า จริงแล้วน้อง นี่จะมีของก็ได้ อุ้ยอ่ะอย่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เสกแม่งไงเหรอเออเอ้ยยังไง ไม่ได้นะไม่ได้นะที่ใจของเราคือไม่เกลียนนะครับ อืมผมเล่นก็ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากแต่ไม่อยากเกลียนนะ เหี้ยเล่นขนมหมดครับ อืม เดี๋ยวต้องไปไฟกันอีกยาวเลยนะครับทีนี้อ่ะ โอ้ชิบหายแล้วที่ขุดสะพานเหลือไว้สามก้อน อุ้ย อุ้ยบนตัวหักสามสิบองศาเอ้ยเฮ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จะจะ อย่าอย่าอย่าไอ้คุณต้าอืมมึงไม่ติดศูนย์ไอ้สัตว์จะฆ่ามึงไม่ติดศูนย์เป็นเพื่อนกูไอ้เหี้ย มันฉลาดดีเด้อะไรมาจากไหนวะไอ้ตาไม่มาติดศูนย์เนี่ยนี่มันคือความแค้นในใจของผมนะลึกๆเลยก็ว่าได้นะผม ก็ติดศูนย์คนเดียวไอ้ตาไม่ติดศูนย์มันเป็นอะไรอีกฉันไม่เข้าใจ เครียดเครียดเครียด คิดว่าไอ้ตานี่มันโง่กว่าผมนะนะแม่งสติดผมสติดศูนย์วิชาเดียว มันไม่ติด ไม่มาวันนั้น ก็เลยไม่ได้สอบไม่ใช่ติดศูนย์นะติดรอนะคือไม่ได้มาสอบนะเออมีไข้ไข้กลางเมืองนะ ก็เลยไม่ได้มาประมาณอยู่ที่ประมาณสาม สามถึงสี่วันนะโรงเรียนไม่ได้เข้า เขาก็เลย อืม ไม่ได้บอก ถ้าไปถึงโรงเรียนนะอาจารย์ไม่ก็ไม่ใช่ว่าจะเออจิรัตเธอไม่ได้สอบนะไม่ไม่ได้พูดเชี่ยอะไรเลยนะคือปุ๊บอ่าเธอไม่ได้เธอมาถึงก็ทำไมมึงไม่มาโรงเรียนฮะตีอ้วอ้วนะผมจะขอบอกชื่อจริงนะแต่ไม่ขอบอกนามสกุลนะนี่คือความลับนะนามสกุลนะจ๊ะ จิรัตมีตั้งหลายคนในโลกนี้โอ้โห เออจริงๆจีรัตมีตั้งหลายคนโอ้รองประธานบริษัทรถยังชื่อจีรัตเลยถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะชื่อจีรัตเหมือนกันนะ เออจีรัตนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแปลว่าอะไรถ้าพูดถึงชื่อจริงของผมนะ นามสกุลนี่ไม่ขอบอกนะเพราะไม่อยากให้เห็นหน้าตาเหี้ยๆของผมนะคือ อยู่ไม่หล่ออ่ะ ก็เลยไม่อยากถ่ายหน้าให้ดู ไม่ได้อยู่หล่อดีๆอะไรมาจากไหนเนี่ย แต่ก็เหี้ยๆเนี่ยแต่ขอบอกชื่อจริงชื่อจริงก็บอกแล้วก็แล้วกัน อย่า แต่ถ้าบอกชื่อจริงอะนามสกุลนี่สามารถหาหาข้อมูลได้ไหมนี่ผมอยากรู้จริงๆเลยเนี่ย ผมเคยเขียนนะชื่อตัวเองนะชื่อจริงอะนามสกุลนะจิรัตน์แล้วก็ตืดๆนะเขียนเข้าไปปุ๊บ ก็ เจอเจอนะปรากฏว่าก็อืม อืม สตัน เสือกเจอข้อมูลตัวเองได้นะ โอ้อย่างนี้เขาก็หาข้อมูลได้ดิง่ายดิเออ อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ หินสามบล็อกวางไว้เดี๋ยวมึง อย่า ผมว่าเกาะคงน่าจะหายากแล้วแหละ บางทีมันจะไม่มีแหละ เฮ้ยระหว่างทำจะสอน วงจร redstone ดีไหมเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งนะเรื่องวงจร redstone เนี่ย อืมนะไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเลยนะถ้าถามคนถนัดคนที่ผมคนที่ถนัดที่สุดวงจร redstone ในหมู่ของเราเนี่ยสามคน เออนะก็น่าจะเป็นน้องอาร์มนะที่เก่งที่สุดวงเรื่องวงจร redstone ของ Minecraft นะฮะ เออผมเคยทำวงจร redstone รอบหนึ่งนะแบบคิดเองนะก็ไปดูของคลิปเพื่อนมาด้วยนะ ก็ไปดูของเขามาก็คิดที่อะไรไม่ออกก็ ลองทำประตูแบบประตูเลื่อนเออเซเว่นนะ ทำก็ fail กูก็เลยทุบแล้วก็ไม่ทำเสร็จแล้วก็ผมเคยเล่นนะเซิร์ฟต่างประเทศเออของเขานะ มันจะมีเครื่องเป็นเครื่องหนึ่งมันเป็นเครื่องชกมวยฮะ เออแล้วก็ต่อยกันอย่างเมามันกันเลยทีเดียวนะครับผม เลยลองเอาใส่ในเซิร์ฟเวอร์ดู เออปรากฏว่าวงจร redstone ผมไฟผิดไอ้ what the oh what what the what the อุ้ยอืออืออือหินหิน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ no นะมันจะเกิดอย่างนี้นะก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ โอ้โอ้โหยอด พระอาทิตย์อัสดง เนี่ยมันจะมันจะเกิดมาคือมันจะเกิดไม่ตรงกับที่ที่เราคาดไว้นะผม เออผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ รีโมทนะเสร็จแล้วเราก็ทำงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะ จึบ เฮ้ย จ้ะเฮ้ยหินกลับมาได้ยังไงน่ะโอ้ดีเลยดีเลยดีเลยไปไปหินกลับมาหินกลับมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หินกลับมาหินกลับมาได้ไงวะเนี่ย จะได้จะได้ชิบหายแล้วไหมหาย ไม่มีไม้ ตะไวไวสิมึงหือหือหือ ไม่มีไม้ขอโทษข้าขอโทษเจ้าจริงๆข้าจะไม่ต้องใช้เจ้าในการทำให้ข้ามีชีวิตรอดไปได้ ข้าต้องขออภัยเจ้าจริงๆจุบจุบเออนี่นะฮะเราจะไม่มีเงินเสกนะฮะจะเสกไปแล้วอ่ะเฮ้ยเปล่าได้เสกมันมาเองเออ ผมเปล่าผิดผมเปล่าผิดผมเปล่าผิดเออมันมาเอง เอามาสิเก็บไว้หายาก หายากยิงอะไร เมื่อกี้ตกนั่งหาอ๋อ กดชิปแล้วกดนั่งลืมลืมแล้วลืมแล้วดันกดกดลุกขึ้น ตูโด ไปเลยนะ เออผมก็ทำเออวงจรนะเออพูดแล้วไม่เป็นไม่เป็นล้างร้ายว่ะไอสัตว์ พูดแล้วไม่พูดแล้วไอ้ยังไง จะอย่าอย่า อยากรีวิว mod จริงๆเลยนะ mod Minecraft เนี่ยโอ้ โหตัวสามสิบองศาโอ้ยโอ้ลงทาง อ่าตรงนี้ตรงนี้ อยากรีวิว mod จริงๆนะจะถามว่า mod ที่ผมเลือก mod จอนนะครับถ้าถามว่า มันหายไปไหนแล้วล่ะฮะไอ้หนู mod จอนนะไอ้หนูฮะ mod จอนอ่ะพิกเตอร์จอนของเรานะครับคิดถึงกันหรือเปล่าครับคือเวอร์ชันนี้เป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับและ mod จอนจะมีในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับที่ผมต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราอยู่ใน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับก็เลย จำเป็นต้องใช้ หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะ ก็ก็ช่วยไม่ได้นะผมจะให้ทำไงล่ะเออ หินเนี่ยต้องถือว่าต้องใช้มากนะ ในการที่จะทำให้เราได้ไปที่นู่นที่นี่ พยายามใช้ไหวเนี่ยอ่า สงสัยคงต้องจบคลิปแล้วแหละเหนื่อยอยากกินชูชีไวๆนะ อิจฉากูแล้วสิมึงไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะแบ่งนะแบ่งในความฝันนะครับฝันไปเจอนะฮะซื้อเองก็ได้ไม่งอหรอก <laughs> นะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กดถ้าชอบก็กดไลค์ก็ได้ เอาใหม่ อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับผม subscribe นั่นไม่ตับตะไคร้นะครับ subscribe นี่พ้องมึงตายนะครับผมอ่านะครับ แล้วก็นะไม่ชอบก็กดไลค์นะครับ อืมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำต่อไปนะถึงจะไม่ชอบก็เถอะผมก็ต้องทำนะบังคับโอ้บังคับให้เห็นได้ชัดเย่ตอนนี้ก็งอขึ้นมาแล้วนะครับผมมีใจเย็นได้นะไม่เกี่ยวกันเลยเออนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ